Hello ทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มวิวใน TikTok ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะกระแส TikTok มาแรงมากๆ ทุกคนคงรู้แล้วนะคะ ไม่มีใครนะคะเถียงได้เลยว่าแบบ TikTok ไม่มา แล้วแน่นอนค่ะ เวลาเราลงคลิปไปเนี่ยเราอยากเป็นดาว TikTok นะคะ ยอดวิวสำคัญค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะ ในวันนี้อุ้มจะมาสอนการเพิ่มวิว ซึ่งเพิ่มได้จริงนะคะ ไม่จกตา แล้วก็รอยอดไม่นานด้วย และขั้นตอนการทำเขานะคะ ไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่า มันสุดยอดมากนะคะ เนื่องจากเขาไม่ใช้รหัสผ่านนะคะ ดังนั้น account เพื่อนๆจะปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าไม่มีใครนะคะ เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเราได้นั่นเอง ส่วนขั้นตอนการเพิ่มวิวเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ pumpfor.com นะคะ จากนั้นตรงการบริการก็เลือก TikTok ค่ะ ตรงแพ็กเกจนะคะ ก็ให้เลือกปั๊มโปรวิววิดีโอ TikTok ค่ะ ตรงช่องลิงก์นะคะ ก็ให้เราไปคัดลอกลิงก์จากวิดีโอใน TikTok นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะไปสอนนะ เข้าไปที่ TikTok ได้เลยค่ะ จากนั้นก็เลือกมา 1 คลิปนะคะ กดจุด 3 จุดขวามือด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะ กดคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยไปวางในช่องลิงก์ จากนั้นนะคะจำนวนก็ใส่ไปตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดสั่งงานค่ะ ยอดเริ่มนะคะ 395 วิวค่ะ รอไม่นานนะคะ ยอดขยับไปที่ 497 วิวแล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ
จะเห็นแล้วนะคะว่าได้ยอดจริงแบบไม่จกตาเลยค่ะ หากใครนะคะสนใจอย่ารอช้าทุกคน รีบแอดไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @ปั๊มfollow ค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นรายละเอียดมาให้ตรงนี้นะคะ แอดกันไปได้เลย เวลาพิมพ์นะคะ ก็อย่าลืมใส่ at sign ด้านหน้าด้วยค่ะทุกคน ร้านนี้นะคะเขาเป็นร้านอันดับหนึ่งเลยที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกประเภทนะคะ เอาเป็นว่าทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะเขามีบริการนะคะ และที่สำคัญนะคะ ร้านนี้เนี่ยเปิดให้บริการทุกวันนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าทักไปตอนไหนเนี่ยมีคนตอบแน่นอน แล้วก็ขอกระซิบหน่อยนะคะว่าแอดมินที่นี่ใจดีมากๆเลยค่ะทุกคน แนะนำเป็นกันเองสุดๆนะคะ เอาละค่ะในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ